สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ซึ่งจะเปิดเผยสถานการณ์ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 สำหรับสร้อย Rose Quartz นะฮะเหลือไม่มากแล้วนะครับก็ ติดต่อมาตอนนี้สร้อยอยู่ที่ เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาส่งไม่เกิน1 สัปดาห์นะครับผม <laughs> โอเค ชาวราศีตุลนะครับมา ชาวราศีตุล นะฮะมาครับ ชาวราศีตุล ผมจะสุ่มหยิบ3ใบแรกเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนนะครับคุณได้โอ้ The High Priestess The Death นะครับผม แล้วก็ The Emperor ในช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลผมรู้สึกว่าคุณเองจะตั้งคำถามนะฮะด้วยพลังงานของ The High Priestess เลยเนี่ย คุณเองจะตั้งคำถามในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นปกปิดหรือว่ามีบางอย่างที่คุณเองไม่เข้าใจหรือว่ามีบางอย่างที่ partner ของคุณไม่เข้าใจหรืออาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองดิวอยู่แล้วเห็นความจริง ภายนอกหรือความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวนะฮะในสถานการณ์นี้ The High Priestess เนี่ยบ่งชี้เรื่องของข้อแตกต่างด้านสว่างที่คุณเห็นและด้านมืดที่ ตัวคุณหรือว่า partner ของคุณเนี่ยพยายามเก็บซ่อนเร้นไว้นะฮะหรือว่าตัวคุณเองไม่เข้าใจสถานการณ์ในส่วนตรงนี้นะครับโอเคไหม ในสถานการณ์นี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะนี่คือPersephone นะครับผม Persephone เนี่ยเป็นเทพนะครับผมซึ่ง เปิดพลังงานจักรวาลโดยการติดต่อ intuition ของตัวเองหรือว่าติดต่อ สิ่งที่เป็น จิตวิญญาณที่เหนือ เหนือเขาเรียก conscious กับ unconscious หรือว่า จิต ใต้สำนึกนะครับผมกับจิตในสำนึก เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับพลังงานในเรื่องของ จักรวาลในเรื่องของดาวจันทร์ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครที่มีพลังงานดาวจันทร์อ่อนนะเวลา Persephone ขึ้นหรือด้วยพลังงานนี้เนี่ย The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะเซนส์ได้ คุณเองจะมีความรู้สึกได้ว่า อาจจะมีความ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีบางอย่างที่อาจจะไม่ชอบมาพากลอาจจะมีอะไรอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ลงไปดูนะฮะผมแนะนำให้ลงไปดูหรือไปตรวจสอบนะฮะบางทีอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นปัญหาจริง ๆ ที่ตัวคุณเองไม่ได้ทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ในโหมดของระมัดระวังนะครับ คุณได้ The Death โอเค มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปแน่นอนอยู่แล้วฮะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับพลังงานของจักรวาล แล้วก็พลังงานของโหราศาสตร์ทีเดียว เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ดาวที่อยู่ใน ราศีต่างๆเนี่ยส่งผลกับตัวชาวราศีตุลค่อนข้างมากนะครับผมมีดาวหลายอย่างที่อยู่ในเขาเรียกอะไรดีสถิตอยู่ในราศีเมษซึ่งเล็งนะครับผมสถิตอยู่ในราศีเมษก็จริง แต่ว่ามันเล็งราศีตุลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอิทธิพลกับตัวคุณ ซึ่ง มีทั้งพลังงานที่ต้องเริ่มต้นและจบสิ้นนะฮะแล้วสอดคล้องกับพลังงานของ The Death ตรงนี้ ผมรู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ไม่เห็นแต่ว่ามันเหมือนน้ำนิ่งไหลลึก มันเหมือนกับคุณมอง เขาเรียกอะไรดี บึงแล้วกันเนาะเรียกว่า lake นะฮะหรือบึงหรืออะไรก็แล้วแต่ทะเลสาบที่บนพื้นผิวน้ำเนี่ยดูเรียบเฉยมากๆ ดู ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใด ๆ แต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก แล้วก็เพราะว่าด้วยพลังงานของ The Death นะครับผม The Death เนี่ยคือ transformation ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าตัวคุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ดูไม่มีปัญหาเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมอาจจะต้องให้คุณเนี่ยกลับมาดูนะฮะหรือเช็คดูอีกที คุณได้ The Emperor การเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากอิทธิพลภายนอกบุคคลแวดล้อมนะฮะในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าบางส่วนของชาวราศีตุลเนี่ยกำลังดีลอยู่กับ ปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถูกขับเคลื่อนหรือว่าถูกผลักดันโดย สิ่งแวดล้อมก็คืออาจจะโดยครอบครัว อาจจะโดยสังคมอาจจะโดยหน้าที่การงานนะครับผมรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลเนี่ยถูกอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณเองนะบางคนเกี่ยวกับเรื่องงานบางคนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว แล้วผมรู้สึกว่าอย่าง The Emperor เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ เหมือนกับมี อำนาจบางอย่างนะครับอาจจะเป็นอำนาจในเรื่องของครอบครัวอำนาจในเรื่องของกฎหมายนะฮะตัวคุณเองอาจจะดีลอยู่กับ คดีความหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้ว มันเหมือนกับคดีมันอาจจะดูนิ่งๆดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยภายใต้ ใบหน้าที่เรียบเฉยภายใต้พื้นผิวน้ำที่ดูเรียบเฉยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับชาวราศีตุลที่อยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ทันระวังตัวนะครับผมโอเคไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ โอเค อันนี้ ผมจะสุ่มหยิบ3ใบในเรื่องของการงานและการเงินนะฮะสำหรับชาวราศีตุลนะครับ โอเค สำหรับชาวราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานการเงินคุณอยู่ในโหมด safe mode อยู่นะฮะ <laughs> โอเคในเรื่องของการเงินนะฮะ Four of Pentacles นะฮะผมรู้สึกว่าคุณดีลอยู่กับปัญหาบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกิดจากความไม่มีนะฮะหรืออาจจะเกิดจาก ความเขาเรียกอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เกิดจากปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากความไม่มีแต่ปัญหาเนี่ยจะเกิดจากความมีนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลครับผมอาจจะอยู่ในแง่มุมที่ ตัวคุณเองไม่สามารถตัดสินใจ ในเรื่องของงานว่าตัวคุณเองบางทีอยากจะอยู่งานเดิมหรืออยากจะไปทำงานอื่นตัวคุณเองอาจจะรู้สึก คือตอนนี้อาจจะได้โอกาสหรือว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสให้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตอบรับหรือว่าปฏิเสธดีเพราะว่า ยังไม่รู้ว่างานที่จะไปทำมันจะดีกว่างานที่ทำอยู่แล้วหรือเปล่ากลัวสภาวะที่ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Four of Pentacles เนี่ยเหมือนกับชาวราศีตุลเนี่ยกลัวหนีเสือปะจระเข้นะครับอันที่1ประเด็นที่1ประเด็นที่2คือตัวคุณเองรู้สึกว่าฉันน่ะอยากจะงานนี้ฉันก็อยากได้งานนั้นฉันก็อยากได้งานนั้นฉันก็อยากได้คืออยากได้ทุกสิ่งนะฮะอยากทำทุกสิ่งให้สำเร็จแต่ว่ามันเหมือนกับ ในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองอาจจะไม่สามารถทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้มันต้องเลือกนะครับผมหรือตัวคุณเองรู้สึกเกรงใจ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเกรงใจแล้วสูญเสียทรัพย์ให้ใครจาก เรื่องของความเกรงใจนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้อง เขาเรียกอะไรดีพึง awareness หรือว่ามีความตระหนักตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ คุณได้ Queen of Cups Queen of Cups เป็นพลังงานที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินเมื่อกี้นะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีเพื่อนสนิท หรืออาจจะมีคนที่ใกล้ชิดนะฮะ เข้ามาขอความช่วยเหลือ แล้วตัวคุณเองก็ อดใจไม่ได้ว่าที่จะต้องช่วยเหลือ เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าตัวคุณเองสามารถที่จะช่วยเหลือได้ คุณเองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือเสมอแบ่งปันเสมอนะฮะคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ตรงข้าม ชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ตรงข้ามพลังงานของชาวราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็น self หรือว่าเป็นตัวตนนะฮะในขณะที่ชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนรอบข้างมาก่อนเสมอนะฮะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยตัวฉันมาก่อนเสมอ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดชาวราศีตุลเนี่ยคนอื่นมาก่อนเสมอ ซึ่ง ทั้งสองส่วนมีดีและไม่ดีนะไม่ได้หมายความว่าชาวราศีเมษไม่ดีนะฮะแต่ว่าเป็นลักษณะที่บางทีชาวราศีเมษเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จจากความต้องการของตัวคุณเองสำหรับตัวคุณเองอ่ะ มันเหมือนกับ ชาวราศีตุลเนี่ย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไปบางทีทำให้ ไอ้สิ่งที่คำนึงสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะมันไม่ได้สะท้อนความต้องการของตัวคุณหรือจริงๆแล้วก่อนที่ตัวคุณเองจะช่วยเหลือคนอื่น คุณเองอาจจะต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับในสถานการณ์นี้นะฮะด้วยพลังงานของ Queen of Cups เพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับหรือ หยิบยืมหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะในเรื่องงานหรือในเรื่องเงินนะฮะดูก่อนนะครับว่าตัวคุณเองสามารถช่วยเหลือเขาได้มากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะช่วยเหลือเขานะฮะก็คือ put yourself a mask first นะครับผมใส่หน้ากากออกซิเจนนะฮะเวลาคุณขึ้น เครื่องบินนะครับผมนะคุณขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาจะบอกว่า in case of emergency ในกรณีฉุกเฉินก็คือ put yourself mask first then help the others นะฮะคือคุณเองต้องใส่หน้ากากนะฮะถ้าเกิดคุณรอดคุณก็มีโอกาสที่ไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะฮะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ทีนี้ คุณได้ Ace of Cups ในเรื่องของการงานการเงินในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเองแบ่งปัน สิ่งที่คุณเองมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ได้มีแค่เขาเรียกอะไรดี มีผลดีนะไม่ใช่มีผลเสียอย่างเดียว คือมีผลดีคือตัวคุณเองจะได้ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งตอบแทนในส่วนของการช่วยเหลือ บางทีคุณอาจจะไปเจอช่วยเหลือใครนะครับผมแล้วคนคนนั้นก็ช่วยเหลือคุณนะฮะ เป็นการตอบแทนนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่า เพียงแต่ว่า ตัวคุณเองอ่ะต้องเช็คว่าอยู่ในสถานะที่สามารถช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่านะฮะในตอนนี้นะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากชาวราศีตุลนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเทวารักษ์